ผู้ที่เป็นประมุขของประเทศเนี่ย เราก็มีหลายแบบประมุขที่เป็นกษัตริย์ กับประมุขที่เป็นประธานาธิบดี เหมือนกันหรือต่างกันผมขอเรียนรู้อย่างสั้นๆตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
เออต่างกันนะครับ อาจจะต่างกันตั้งแต่วิธีการได้มานะครับประธานาธิบดีก็จะมีการเลือกตั้งมีอะไรของเขานะครับ แต่สำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ประมุขที่เป็นพระมหากษัตริย์ก็จะเป็นเรื่องของการสืบสายโลหิตนะครับ และก็สิ่งที่แตกต่างกันที่เห็นชัดเจนคือว่า สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นสถาบันที่มี ประวัติการสืบทอดโดยประเพณีนิยมเนี่ยเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับเป็นเรื่องของการสะท้อนถึงค่านิยมและก็ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ประเทศนั้น เห็นว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาไว้
ครับ
นะครับดังนั้น เมื่อเวลา คนเราเนี่ย ในประเทศใดประเทศหนึ่งพูดถึงตัวบุคคลที่เป็นประธานาธิบดีเขาจะพูดเหมือนกับเป็นเพียงแค่ตัวบุคคล
ครับ
แต่เมื่อเขาพูดถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยมัน มันสอดแทรกหรือว่ามันรวมเอาเรื่องของค่านิยมขนบธรรมเนียมประเพณี
ที่หลอมเป็นสถาบัน
อันนั้นไปด้วย
อืม
นี่คือลักษณะที่มันค่อนข้างจะแตกต่างอย่างมาก
ครับ
กับประธานาธิบดีซึ่ง เป็นเรื่องของตัวบุคคลซึ่งเป็นส่วนใหญ่